แล้วเดินเลาะมาดิ
อืม
เก็บพวงอยู่วันนี้เก็บพวงสักหน่อย
ป้าแว่นนี่ต้นอะไรเนี่ย
ไม่รู้ต้นอะไรก็ไม่รู้ไม่รู้จัก
อุ้ยทำไมมันดอกมันแดงมันลูกมันแดงอย่างเงี้ย โอ้ยดูสิ ผักสวนครัวทั้งนั้นเลยเนาะ
เดี๋ยวจะมาเก็บ ฉันจะมาเก็บแล้วเวลาตอนไม่รู้
ดูมะละกอก็เป็นดอกโอ้ยดู
สวยมาก มีต้นหม่อนไปต้มไก่ปะ
ปาดขนุน ขนุนเต็มต้นเลยค่ะ โอ้โห
โอ้ยดูดกน่าดูเลย
ตั้งแต่โคนนะป้าแว่น
โห ดูสิ
ดูสิปาด นู่นนู่นป้าแว่นนู่นนู่น เห็นไหมคะมันแตกแล้วนู่นน่ะ
ปาดเถอะ
มันเหมือนมีอะไรไปกินมันแล้วน่ะ
กระลอกอะดิ
อุ้ยพี่น้องเอ้ยปาดปาดปาด
ปาดขึ้นได้ นะเนี่ยนู่น
ได้ มาขึ้นเอาเลยนะ มาปีนเอาเลยนะป้าแว่น
ยางมัน ไม่ใช่ขนุนสุกนะมันแท้และยางเฉยๆ
เออ
ยางมันหล่น อะไรวะ
อะไรแท้มันน่ะ
มันยังไม่สุกนะนั่นน่ะมันแท้แล้วยางแตกอ่ะใครเอาอะไรไปทิ่มมันนั่นน่ะ
ตายแล้ว ไม่ใช่มัน
เดี๋ยวจะขึ้นดู
เบิ่งดูค่ะพี่น้องค่ะ
ดูสิโคนมันดิ ดูโคนมันดิเนี่ย ป๊าด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โคนก็10 ลูกแล้วอ่ะ
พันธุ์อะไรเนี่ย
ไม่รู้
ขนุนหนังแน่นอนเลย
หนัง นี่จำปา โอ้ย ต้นโคนมันเอาโคนมันชัดๆหน่อย
อืม
มันเหมือนใครเอาไม้ไปทิ่มมันขึ้นแตก ข้างบนยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะแต่เป็นพวงหน้าดูเลย ข้างล่างมาสิ มันจะต้านไหวไหมนะ
ป้าแว่นดูสิ ตรงนู้นก็ยังมีอ่ะดูดิ
<laughs> มีหมดเลยอ่ะ
ตายแล้ว
มีมดแดงด้วยจะไหวไหมเนี่ย
อุ้ย
มีรังมดแดงอยู่นู่นนะ
สุดยอดเลยค่ะ
โอ้ปีนี้ดกมากเลย
ดูอยู่ที่คอนโดนะคะเนี่ย <coughs> คอนโดสูงค่ะเฉียดฟ้าค่ะ
ปีนี้มันหนาวนิดนึง
อืม